คนสวยนะครับก็มีหนึ่งคนที่ตอนนี้กำลังถูกจับตาเพ่งเล็งเรื่องความสวยเป็นพิเศษเพราะว่าหายหน้าหายตาไปพักใหญ่นะครับหลังจากเกิดอุบัติเหตุสำหรับสาวไอซ์
ค่ะ อา ค่ะ ใช่แล้วค่ะใช่แล้วล่ะค่ะ
นั่นเอง ใช่ไหมกลับมาวันนี้นะครับเขาบอกว่าดูสวยผิดหูผิดตาดูแก้มดูหน้ามันเต่งตึง
เออ
ผิดปกติผิดธรรมชาติหรือเปล่า
อา บวมน้ำเกลือหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจต้องไปฟังไอซ์พูดได้ฟังกันครับ
เออ ค่ะ
ต้องบอกว่าถูกจับตาเรื่องของความสวยไปหนึ่งคนแล้วนะครับสำหรับสาวไอซ์ ปรีชญานะครับ
ค่ะ
ที่ช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่าเจอหน้าปั๊บเนี่ยหลายคนสะดุด
อืม
ตกลงเอ๊ะทำไมมันดู อวบอิ่มดูเต่งตึงเป็นพิเศษนะครับหลายคนก็เลยสงสัยว่าไปขึ้นเขียงฉีดโบท็อกมาหรือเปล่านะครับงานนี้สาวไอซ์ก็เลยต้อง
อืม อ๋อค่ะ
รีบออกมายืนยันนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ทำศัลยกรรม1,000,000%
โอ้
ดูเนี่ยน้องไก่ๆดูทำที่ไหน
ไม่ได้ทำแต่แค่หน้าใหญ่ขึ้นเพราะว่ากินเยอะขึ้นเออ
เขาบอกเขาอ้วนขึ้นนะครับโดยงานนี้เจ้าตัวยังปฏิเสธไปถึงกรณีที่ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้พีคเต๋อเลิกรากันด้วยนะครับยืนยันว่าไม่จริงเหมือนกันคราวนี้เนี่ยไม่ได้กลัวว่าจะส่งผลกระทบถึงภาพลักษณ์และก็ไม่มีผลกระทบกับความสัมพันธ์กับหวานใจหนุ่มนอกวงการกันด้วย
ค่ะ โอ้ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ไปฟังเสียงไอซ์ ปรีชญากันบ้างครับ
ไม่มีค่ะไม่มีแน่นอนพี่เต๋อเป็นพี่ที่รักมากด้วยเพราะว่าทำงานด้วยกันตั้งแต่ ATM 1 แล้วก็ซีรีส์ ATM 2 ก็คือแบบเราสนิทกันนะคะแต่ว่าไม่มีแน่นอนกลัวภาพลักษณ์เสียไหมคือ มันไอจะบอกก่อนว่าแบบมันไม่ใช่เรื่องจริงเราก็อาจจะแบบไม่ได้คิดอะไรกับเรื่องนี้มากเท่าไหร่อะค่ะแต่ก็แค่บอกว่าเออเนี่ยมันเป็นพี่น้องกันไม่มีอะไรก็เขาคงไม่รู้ด้วยเหมือนกันไม่มีแน่นอนค่ะไม่ได้ศัลยกรรมเพิ่มอะไรแน่นอนค่ะ 100% 1,000,000% ค่ะเข้าใจอยู่ว่าแบบเวลามันอ้วนขึ้นหรือผอมลงคนก็จะทักว่าแบบอ่ะอ้วนขึ้นทำไมหน้าดูอิ่มผอมลงไปโบท็อกมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจว่ามันแบบอาจจะเข้าใจผิดกันได้แต่ว่ายืนยันว่าคือไม่ได้ไปทำอะไรกับหน้าแน่นอน